แม้ว่าเรานั้นไกลคนละฝั่ง ไปดีกว่า คือซีโยมานีเจลฟัน ฮะ This is ดอกไม้ หัวใจ สีน้ำเงิน จริง ดอกกุหลาบ ที่ปั้นลวกๆนี่คือตั้งใจปั้นแต่กลับเป็นกะหล่ำปี อันนี้สวยกว่าเยอะเลยอะเนี่ย เรามาเทียบกันดีกว่า ไม่ต้องใช้จนล้างมือและหาท่านเย็นชา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดอกลิลลี่ก็ได้อ้อใช่ลืมไป วิธีทำหัวใจคงจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วใครรู้วิธีทำดอกไม้บ้างอะ รู้แล้วก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ นะจีนะเจ ทำดอกใหญ่ๆ จะทำสีเหลืองเป็นตัวอย่างสำหรับกาหล่ำปีดอง จึบ แม้ว่าเรานั้นไกลคนฟัง หา กัน ไม่เท่าไร อ้ายขาดแล้วช่าง แม้ว่าเรานั้นไกลคน ก็แปะๆไปอย่างเงี้ย ดึง บี้ แปะ ดึงบี้แปะดึงบี้แปะแอะแอะดึงบี้แปะดึงบี้แปะเอะเอะ ดึงบี้แปะดึงบี้แปะเอะเอะ แล้วมันก็จะกลายเป็นกระหล่ำปีดอง เก็บ เก็บเก็บเก็บ เอาละต่อไปก็จะเป็น เจ้า หอยทาก กะหล่ำปีดองก็คือไอ้นี่ ส่วนหอยทากคือไอ้นี่นะ วิธีปั้นหอยทากคือก่อนอื่นต้องทำให้มัน กลมๆยาวๆเหมือนปั้นงูเลย นี่ไง เหมือนปั้นงูแหละ แล้วก็ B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  หมุน เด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  ได้แล้ว นี่ มาเลย เอาละ เราจะมาทำดอกลิลลี่กัน อัจฉริยภาพ ทางด้านการปั้นยกให้ฐานิต แต่ดอกลิลลี่น่าจะเละแล้วนะ แม้ว่าเรานั้นไกลคนละฝั่ง ยังคิดนั้น
เพชรปลุงอยู่นี่ป่ะ
ไม่รู้
ร้องยายป่ะ
ไม่รู้ จุดจุดจุด มาหาป้าลุงก็ไปบ้านป้าลุงเด้ เจสอุ้ย ทำแค่สี่กีบก็น่าจะพอ พอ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  ทำดอกลิลลี่สูตรตัวเอง ไม่มีใครสอนเลย ทำแบบตัวเอง แต่ดอกกุหลาบ ครูนงนุชสุดสวย สอนภาษาไทย และศิลปะป.5 ป.6 สอนศิลปะป.4 ก็สอนศิลปะให้เขา ปั้นคลี่ดึบยึบเงีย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 บถูถูถู สวัสดีค่ะ แม้ว่าเรานั้นไกลคนละฝั่ง ยังคิดหวัง ต่างกันเหลือหลาย สีชมพูปนด้วย ซ้อนซ้อนซ้อน แล้วก็จะได้นี้ตัดไปนิดนึง แล้วก็นะ นี่ ปั้นครึ่งครึ่ง ให้มันกลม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  แต่มันไม่กลมอ่ะ ไว้ช่างเถอะ นะ แล้วก็ อย่างนี้ แปะขึ้นไป แต่ว่ามันแปลกๆแค่ ทำกลีบเพิ่มดีไหมเนี่ย เอาละเปลี่ยนใจทำดอกทานตะวันกัน ด่วนเลย เหมือนดอกลูกยางเลยอะ มันดอกตรงไหนเนี่ย ลูกยางชัด แม้ว่าเรานั้นไกลคนละฝั่ง ใครเรียนวิทย์ จะเจอลูกยางพารา ฉันเรียนกับครูพานิดา ตำนานแห่งโรงเรียนสุพรรณภูมิ เรียนกับครูพานิดา ครูกาญจนา ครูนุ่น ครูนี้ครูนั้น จำชื่อไม่ได้ ครูดอง ดองกี้ ครูเท้า ครูดน ครูอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เต็มไปหมด This is a ดอกทานตะวัน หวานหวาน หวานเว้นหวาน ทำไมต้องเน้อด้วย เอ้ยเอ้ย ก็ฉันคนสุพรรณนะ เอื้อ กีบลวงกีบโรยลงไปแล้ว จะเสร็จแล้ว ต้องรีบต้องรีบต้องสู้ต้องซาเดี๋ยว memory มันเต็มจะอัดไม่ได้ อัดไม่ได้ เตะไม่ได้ ต่อยไม่ได้ ไม่ใช่อัดนั้น นี่ไงดอกทานตะวันเสร็จแล้ว ฮัลโหลหา กัน ไม่เท่าไร ดอกทานตะวัน อ๋อใช่ จึกจึก จึก จึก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  หนูทำเสร็จแล้วค่ะพวกพี่ๆ ดูนะคะพี่ ดูสิดอกทานตะวัน ว่างในกัน ดอกใหญ่จุงเบย บายบาย บาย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  บาย นี่คือเฉพาะเจาะจงค่ะ